หากจะพูดถึงสุดยอดเกมแนว อาร์ ที เอส ในช่วงยุครุ่งเรือง คงจะหนีไม่พ้นเกมอย่าง Red Alert สอง หรือ Battle Realm แต่ถ้าพูดถึงสุดยอดตำนานเกมที่มีเนื้อเรื่องคมคาย และเนื้อเรื่องที่โคตรจะหักมุมแล้ว ก็คงจะหนีไม่พ้น Warcraft สาม Rise of the Chaos และ Expansion Pack หรือภาษาในปัจจุบันก็คือ ดี แอล ซี นั่นแหละ อย่าง The Frozen Throne ซึ่งวันนี้ผม Panzer Siam จะมาพูดถึง Easter Egg ภายในโหมดที่คนไทยแทบจะไม่ค่อยยุ่งเลย อย่างแคมเปญหรือถ้าภาษาบ้านๆเราจะเรียกว่า mission ครับ ซึ่งผมขอเตือนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่า ตัวเกมที่ผมจะเล่านี้ไม่ใช่ตัวเกม Reforged ครับ แต่จะเป็นตัวเกมภาคคลาสสิกครับผม เตือนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันมาบ่นอีกว่า เอ้ย Easter egg นี้กูไม่มี ใจเย็นไอ้หนู ภาคที่เราจะพูดคลาสสิกนะ ย้ำว่าคลาสสิก ก็ถ้าหากว่าผมพลาดตรงไหนไปก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลย เอ้ยเดี๋ยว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 หลายคนสงสัย นี่กูกำลังดูภารกิจ Human นะพวก และไหนพี่ตรอกูมาอยู่เนี่ย แล้ว Skirt of the Dragon กูล่ะพี่ แล้ว Skirt of the Dragon น่ะ ใจเย็นก่อนสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ใจเย็นๆ วางอารมณ์ไว้ข้างล่างก่อน อ่านั่นแหละ ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าหากว่าเราเล่นแคมเปญครั้งแรก เราจะต้องเล่นโหมดโดยโหมดเริ่มต้นแหละ ซึ่งถ้าผมเอาไปทำเป็นคลิปแยกมันจะสั้นโคตรๆ ผมก็เลยเอามารวมนิดๆหน่อยๆ พอไปพิธีแหละ ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ งั้นเรามาเริ่มไอ้นี่กันก่อน โดยภารกิจเริ่มต้นนะครับ เราจะเล่นเป็นพี่ตรอ ซึ่งในตัวเกมมันอัพ Farsight มาให้เรา skill เปิด map ครับ ซึ่งไอ้นี่นี่แหละ ที่จะเป็นตัวเปิด Easter Egg อันแรก ถ้าเราใช้ skill Farsight ไปบริเวณนี้ เราจะเห็นโจรสองนาย พร้อมกับไอเทม ใช่ครับ นั่นแหละ Easter Egg ชิ้นแรกที่เราเจอ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้มันชื่อว่า Paulus ซึ่งเป็นไอเทมที่ผมขอสารภาพตรงๆเลยผมแทบจะไม่เคยใช้มันสักครั้งเลยในชีวิต เขาว่ากันว่าเป็นไอเทมที่ทรงพลังที่สุดในเกมอีกหนึ่งชิ้นครับ ซึ่งต่อให้เราเปิด map โกงยังไง ถ้าไม่ใช่ map editor เราก็ไม่มีวันได้มัน และก็ไม่มีวันตบไอโจรที่อยู่ตรงนั้นครับ ก็ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไร ส่วนอีกอันนึงก็ไม่ค่อยมีอ่ะ งั้นเราไปเริ่มจุดเริ่มต้นของหายนะกันก่อนที่อาทัศของเราจะกลายเป็น Lich King กัน ตัว Easter Egg ในภารกิจแรกครับ วิธีปลดง่ายมากครับ ง่ายสุดๆเลย มี สอง วิธีด้วยกัน อย่างแรกครับ ส่งชาวบ้านไปอิเซไคครับ วิธีที่สองครับ ปล่อยให้เหล่าพี่ออกชายฉกรรจ์ทั้งหลายครับรุมตบคนในหมู่บ้านจนเละครับ ใช่ครับ ปล่อยให้มันวิ่งไปตบชาวบ้านนั่นแหละ ซึ่งนั่นแหละครับ จะเป็นจุดเริ่ม Easter Egg และเราจะต้องไปที่สุสานข้างทางเข้าของ Stormbrand ใช่ครับ เมืองที่พี่ออกเรามาตบเอาชาวบ้าน อืม ไปทำอะไรก็แล้วแต่จะคิดนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าเราอยากจะให้ Easter Egg ปรากฏตัวนั้น เราจะต้องรอให้เวลาในตัวเกม ไม่ใช่เวลาในชีวิตจริงนะเว้ย ใจเย็นๆ ถึงประมาณเที่ยงคืน ซึ่ง Easter Egg นี้จะปรากฏให้เห็น ซึ่งนั่นก็คือวิญญาณในสุสานครับ ก็ฉันนั้นคือวิญญาณ หลอกร้อนตัวมาตั้งนาน ไม่รู้ตัวว่าตุย เฮ้ยใจเย็นนะชาย เดี๋ยวลิขสิทธิ์ลง กูเอาไม่ทัน ไอ้เวรเดี๋ยวลิขสิทธิ์ลง โอ้ตัวทีเพื่อนเพลนไปหน่อย <laughs> ใช่แล้วครับ คนที่พวกเราพาไปอิเซไคกันแหละครับ ใช่ เขาจะมากองรวมกัน และมันก็จะ spoil Easter egg ว่า ต่อจากนี้เนื้อเรื่องมึงจะเริ่ม dark และตัวเอกที่เราคุมกำลังสร้างความวิบัติให้โรลารอนและอาเซรอฟนั่นเอง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ speedrun อย่างง่ายในด่านนี้ครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะ หรือหรืออยากจะรู้ช่างปล่อยมันไป ขั้นตอนแรกครับ เราก็ไปหาพี่น้องปืนโตหน้าถ้ำครับ แล้วเราก็จะได้ Rifleman มาห้านายถ้วนหรือเปล่าวะวิธีที่สองมุ่งไปทางตะวันออกครับ แล้ว cutscene แม่งก็จะขึ้นมา ถ้าเรารีบ เอฟ สิบ มันไป จากนั้นครับ ขั้นตอนสุดท้ายตบพี่ Master Blade ใจเกเรที่เพิ่งสับผู้หญิงสับเอ่อ <laughs> Unlucky Footman ไปนั่นแหละครับ จบหลักการหลักสูตรรวบรัด speedrun ขั้นพื้นฐานครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราไม่ได้มาสอนหลักสูตร speedrun ไม่ใช่เหรอ เรามาหา Easter egg เพื่อน เราไม่ได้มาสอน skill speedrun นะโอ้งั้นเหรอเอืมโทษทีว่ะคนดีคันไม้คันมือไปเจอ speedrun แบบบังเอิญว่ะ <laughs> เฮ้ยกลับเข้าเรื่องเถอะเรื่อง Easter egg แรกครับ เราจะแบ่งจากเอ่อสำคัญน้อยสุดนะไปมากสุด งั้นเราจะมาเริ่มของ useless กันก่อนครับถ้าหากว่าเราไปถึงบริเวณหน้าถ้ำครับ ให้ส่งคนงานครับ สร้างเอ่อที่ตัดไม้ครับ ใช่ครับ lumber mill แล้วก็ส่งชาวบ้านเข้าไปตัดไม้ครับ ใช่ครับ ตัดแค่คนเดียวมันจะพอเลยเฮ้ย ไปเอาคนมาเพิ่มดิเฮ้ย จากนั้นครับคุณก็จะตัดไปเรื่อยๆครับ ตลอดถึงช่องแนวเขาของหน้าปากถ้ำครับ หลังจากนั้นคุณก็จะเจอหมาเออไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือ goat พูดถูกเปล่าวะอ่ะงั้นเรียกเรียกหมาแล้วกัน แล้วมันก็จะ drop item เทพในความคิดผมมันดู useless Ward of Negation ความสามารถมันครับทำ damage สองร้อย หน่วยกับ minion summon ครับ ซึ่งมันต้องเป็นฝั่งศัตรูด้วย พร้อมกับล้าง debuff ในพื้นที่ที่ร่าย ซึ่งฟังดูมันเป็นไอเทมที่ดีนี่ทำไมพี่เห็นมันเป็นไอเทม useless มันใช้ได้แค่ สาม ครั้งเว้ย และกว่าเราจะได้จัดการใช้ไอเทมเนี่ยโคตรนานเลย คงไปด่านแบบเกือบท้ายๆแหละ จัดการ skeleton หรือเราจะมาใช้ตบพี่ Master Blade ใจเกเรกูวะก็นะ ก็แล้วแต่คนด้วย ผมไม่ค่อยได้ใช้ไอเทมนั้น ผมก็เลยเรียกว่า useless item นะฮะ และสรุปคือกูมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
คราวนี้มาถึงของที่โคตรดีที่สุดประจำ map นี้แล้วครับ ใช่แล้วครับ วิธีนี้ใช้สำหรับ Classic Only เพราะถ้าเรากลับไป Reforged เขาก็จะทำให้แล้วครับ เราแค่เดินไป อยากจะให้พวก Reforged สัมผัสถึงความบรรลัยของคนคลาสสิกบ้างก็ยังดี ไม่ Blizzard บอก เฮ้ยจะรออะไรล่ะ เอาสิ ฉันเปิดทางให้แล้วแมมซึ่งในวิธีคลาสสิกครับ ก็วิธีเดียวกับไอ้เมื่อกี้เลย ก็ก็ตัดไปเรื่อยๆ ใช่ครับ รอบนี้ได้ไม้ฟรี พร้อมกับแคมป์ของพวก ogre ใช่แล้วครับ เราได้ที่ฟาร์มเวลฟรีและก็เงินฟรี ใช่แล้ว เราตบ ogre กับมันไงล่ะ จะรออะไรล่ะ ลุมมันดิ กว่าจะเสร็จ หลังจาก Aura Rush ไปสักพักใหญ่ เราก็จะได้ไอเทม drop อย่าง Gauntlet of Ogre Strength บวกสามโอ้ตบมือสิครับรออะไร มันใช่เหรอ คืออย่างน้อยนะครับ เราก็ได้เลือดมาตั้ง เจ็ดสิบห้า หน่วย พร้อม Attack อีก สาม พร้อมกับ Regenerate เลือดอีก สองจุดเจ็ดห้า แม่งยังดีกว่าไอเทม Useless ตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ หลังจากพ่อบ้านตบ ogre หลับไปหนึ่งตัว เดี๋ยวนะ มันใช่พ่อบ้านเหรอ นั่นมัน Water Elemental ไม่ใช่บอเนี่ย โอเค กูเชื่อ เราสามารถกลับไปยังจุดที่ ogre ก่อนหน้านี้หลบไปได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ซ้ำศพอีกรอบหนึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก เอาละกูส่งเองไปเอซิไคได้ละ โดยเพื่อนของมันครับก็จะ drop potion เลือดหนึ่งขวด โอเค นี่ไม่ใช่จุดที่เราพูดถึงเรื่องนี้ มันคือจุดที่มันซ่อนของไว้ต่างหากใช่แล้วครับ ในช่องป่าที่เป็นแคมป์ป่า เราจะเจอกล่องคบไฟและใช่ครับ แกะหนึ่งตัว ให้เราสังหารน้องแกะมี สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกครับ พาน้องแกะไปอีซิไคกับวิธีที่สองง่ายครับ คลิกน้องรัวๆจนกว่าจะแต่จะบอกไม่ละครับ โคตรเสียเวลาคลิกมากเลยไอ้บ้าเอ้ย จากนั้นน้องก็จะ drop Bracer of Agility การเสียสละของเจ้าจะเป็นที่จดจำไปตลอดกาลเจ้าแกะน้อยของเรา หากเราเดินไปถึงฟาร์มของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่มันมีชื่อว่า เอ่อ เอ่อ กากอกาเลแมว กากอยแมว กากาเกเมา เอิมเออช่างแม่ง แม่มเอ้ย แล้วหลังจากที่เราเข้าไปหาเขา เขาก็จะเริ่มพูดว่า
My lord, if this is about taxes, I can explain.
ซึ่งชายคนนี้ครับ จะเป็นตัวเริ่ม Easter Egg ครับ ซึ่งหลักการทำงานมันง่ายนิดเดียวครับ ก็มันแกะครับ แต่มันมันไม่ระเบิดใช่ครับ ให้เราทำการคลิกไปเรื่อยครับ ใช่ครับ คลิกไปเรื่อยๆ แล้วพี่แกก็จะ drop เงินมา โอ้ นั่นแหละครับ drop เงินมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งพี่แก drop potion heal มาให้เราครับ เป็นพลเมืองโรดอนแท้ๆ หัดเสียภาษีให้ตรงเวลาบ้างสิวะ เอานี่เจอค้อนของ Paladin ไปซะหัดจ่ายภาษีให้ตรงเวลาด้วย เออ ผมหมายถึงภาษีของโรดารอนนะ ไม่ใช่ภาษีของประเทศไหนสักที่บนโลกนี่แหละ ยินดีต้อนรับสู่ภารกิจที่ต้องมาสู้กับชายที่นำความหายนะมาให้อเซรอฟและสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกเรา ใช่แล้วเราต้องมาปวดหัวกับการหลบน้ำแข็งของเขา ไหนจะต้องมานั่งฟังเขาบ่นไปเรื่อยใน Hearthstone พบกับชายที่ชื่อและฉายาแม่งเยอะชิบนั่นก็คือ
The Archlich of Naxxramas, Lich Lord of the Plague Lands, Commander of the Dread Necropolis, Master and founder of the Cult of the Damned, formerly of the Council of Six, Summoner of Archimonde the Defiler, the betrayer of humanity, Hearthstone enthusiast, and major domo to the Lich King himself, Kel'Thu freaking Zud!
นั่นแหละครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน Andorhal เราก็จะเห็นตะแลงแกงครับ ใช่แล้วครับ Easter Egg มันอยู่ในตะแลงแกงนั่นเอง จากนั้นครับเราก็ใช้อาทัศหรืออาเจเราไปทุบตะแลงแกง แล้วเราก็จะพบกูประหลาดเดี๋ยวนะ ชื่อมันคุ้นนั่นใช่จิมมี่หรือเปล่า
Mister Beast!
นะมันไม่ใช่แล้วเว้ย มันคนละทิมมี่ละ ใช่ทิมมี่ที่อยู่ Strahnbrad หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ อาจจะเป็นทิมมี่ที่กำลังอพยพหนีจากฝูงออกใช่ครับพี่ออกใจเกเรที่ปล้นหมู่บ้าน แล้วมาที่ Andorhal แล้วก็กลายเป็น เอ่ออย่างอย่างที่เห็นแหละทิมมี่กูของเราครับ เพื่อจะส่งน้องให้ไปสบาย พร้อมกับได้ของ Easter egg พาน้องไปอิสไคเถอะครับ น้องจะได้ไม่ต้องทรมานแบบนี้ตลอดไป นั่นแหละครับ เราก็จะได้แหวน Ring of the Prosperity อืมขอโทษด้วยครับบางทีศัพท์อังกฤษผมอาจจะอ่านไม่คล่อง <laughs> หรือเอาง่ายๆก็คือแหวน All Stat บวกหนึ่งทั้งหมดเลย อืมของโคตรดี รู้หรือไม่กูจิมมี่โผล่มาอีกรอบหนึ่งใน World of Warcraft เมืองในตำนานที่กำลังจะพูดเร็วๆนี้ครับ ในส่วนเนื้อเรื่องที่ผู้พัฒนาในช่วงแรกๆเขาเอาออกไปครับ ใช่แล้วครับ การตายของอาเจจะเกิดขึ้นในภารกิจนี้ครับ โดยบทตั้งเดิมแล้วครับอาเจถูกวางให้ตายที่นี่ครับ ซึ่งคำถามก็คือแค่แกตายใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโอ้มันคงจะยุ่งเหยิงน่าดู นี่ถ้าสมมติมีคนทำ custom map เนี่ยไม่สิ custom campaign ให้สมมุติเจเราตายในภารกิจนี้ ในเรื่องมันจะโหดขนาดไหนวะ นี่แม่งบทอนิเมะชัดๆ เสียคนสำคัญแล้วเราได้พลังแห่งความพยาบาทและอยากจะล้างแค้น โอ้โห แม่งบทการ์ตูนเกินซึ่งคอนเทนต์ที่ตัดไปก็หากเราไปค้นไฟล์ในตัวเกม เราก็จะพบบทอาทัศน์ที่กำลังพูดถึงการเสียชีวิตของอาเจนั่นเอง
No. Jaina! Jaina, I swear by the light, you shall be avenged.
ซึ่งทางทีมงานได้เล่ารายละเอียดของเนื้อเรื่องที่ถูกตัดไปว่าอาทัศและเจน่าได้ไปพบ Acolyte ที่กำลังสร้าง เอ่อ สร้างเหมืองอาถรรพ์ครับ ใช่ครับ ไอที่เรากดไปที่เหมืองแล้วเราก็สามารถสร้างจาก Shadowland มาสร้างเอาเนื้อเรื่องส่วนนั้นออกไป ซึ่งเป็นอยู่บริเวณแถบชานเมืองของ Andorhal ใช่ครับ ก็ก็ห่างจากไอตรงด่านแรกที่เราต้องเจอ base ของ Undead นะฮะ หลังจากที่ขับไล่เรา Acolyte ได้นะครับ เราก็สร้างแคมป์บริเวณที่เราเพิ่งไล่ตี Acolyte ไปเมื่อกี้ครับ ซึ่งในเวลาไม่นานหลังจากเราตั้งแคมป์และบุกถล่มฐาน Undead จนเละและเข้ามาใน Andorhal เราก็จะพบกับเคลทูซาที่โชว์ตัวมาแบบ อุ๊ปส์ จะลิขสิทธิ์ปะวะ แล้วเขาก็มาพร้อมกับฝูงกรูของเขาเอง ลิขสิทธิ์หนักกว่าเดิมอีกแล้ว เคลทูซาร์ก็สั่งให้ฝูงกูรุมขย้ำอาเจเรา ซึ่งอาทัสได้วิ่งเข้าไปช่วย แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว อาเจของเราตายในอ้อมอ้อมกอดของอาทัส และเราก็สูญเสียจอมเวทอันแข็งแกร่งที่สุดของอาเซร็อกไปอีกหนึ่งคนอย่างน่าเสียดาย นี่แม่งมันเนื้อเรื่องของมิติคู่ขนานอีกเรื่องที่กูเล่าไปแล้วดีกว่า <laughs> นั่นสิ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น เพราะมันยังมีบทพูดอีกบทหนึ่งที่ถูกตัดออกไปด้วยเช่นกัน
What the hell are you saying? Who are you anyway? Jaina, you're alive. I'll tell you all about it later. This looks like some kind of gateway. I'll bet Jaina would know how to activate it. No simple cult could have built this.
เนื่องจากบทประโยคพูดที่พี่อาทัสเราพูดแบบดูสับสนนะ หลังจากที่เห็นอาเจของเราฟื้นคืนชีพมา แสดงว่าต้องมีใครชุบชีวิตอาเจแกกลับมาอีกรอบ เฮ้ย แม่ง plot twist ว่ะ แต่บางบทก็กล่าวถึงสถานที่ในแอดเดอร์ฮอลผมสังเกตแล้วว่าในบทเนี่ยมันไม่มีสถานที่ในลักษณะที่คล้ายกับที่เขาว่ากัน ซึ่งจากที่คาดการณ์อาจจะเป็น map design ที่เขาวางแผนเอาไว้แต่ก็ไม่ได้สร้างนั่นเอง ซึ่งเอาง่ายๆถ้าจากที่คาดเดาเอาไว้ก็น่าจะเป็นประตูก่อนที่จะถึงหลืบที่จะต้องไปสู้กับเฮียเกครับเคียวตุซาแต่คือต่อให้วางจำหน่ายแค่ไหน บทคลาสสิกไม่ว่าอาเจแกตายที่ไหนตรงไหนของจุดใน map นั้นครับ หรือภารกิจนั้นไม่ trig กันเลยว่าอาทัศจะพูดเลย ก็แสดงว่าโดนตัดทิ้งไปนั่นเองแต่มันยังมีอีกบทหนึ่งครับที่ถูกตัดออกของพี่ เค ที ครับ ซึ่งบทที่ถูกตัดไปนั่นก็คือ
Ah, isn't this ironic?
ซึ่งมันก็เป็นบทก่อนที่พี่แกจะพูดประโยคต่อไปที่เราจะได้ยินหลังจากเราทำการส่งพี่แกไปหลับจำศีลอีกรอบนะครับ ถ้าจะถามกับผมว่ามี Easter egg ในด่านนี้ไหม ผมขอพูดได้เต็มปากเลยว่ามันมีค่อนข้างน้อยครับ ใช่ครับ แทบจะไม่ค่อยมีเลย งั้นก็เอาที่ง่ายๆก่อนเลยแล้วกันที่หลายคนมองข้ามเพราะของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเริ่มจากการไปแถวทะเลสาบครับ ซึ่งมันอยู่ระหว่างฐาน undead ทั้งสองฝั่งเลยครับ ซึ่งมันจะมีฝูง เอ่อ ฝูงกบบ้องครับ เฮ้ยมัน murloc ให้เกียรติกบบ้างดีวะแล้วฝูงกบเหล่านั้นก็เฝ้าตะแลงแกงของใครสักคนที่โดนกบพวกนั้นจับไป จับไปทำอะไรก็คิดเอาเองแล้วกัน หลังจากจัดการพวก murloc ทั้งหลายไปหมดแล้วครับ เราก็ตีตะแกรงแกงแล้วก็ช่วยชาวบ้านออกมา แล้วชาวบ้านเขาก็จะขอบคุณพร้อมกับดอกรองเท้าโง่ๆนั่นครับสำหรับใครบางคนแล้ว movement speed ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ แต่มันเฉพาะฮีโร่แล้วมันจะเป็นเหรอ ในสายตาผมมันก็ยุดเลยนะ แต่สำหรับคนอื่นก็แค่ไอเทมประดับเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละครับ เฮ้อในที่สุดภารกิจที่ปวดหัวและปวดตับมากที่สุดในเนื้อเรื่องของ Warcraft ก็มาถึง โอ้ไม่สิ ฉายาของภารกิจนี้คือ ภารกิจดอกดาวกับ teaser ที่ไม่ตรงปก ซึ่งสำหรับภาคคลาสสิกแล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็แค่แม่น้ำผ่านกลางก็ก็ไม่เป็นอะไรแต่พอมา Reforged ใหม่ ตัวเมืองก็จะอ้างอิงจากในตัวเกมของ World of Warcraft ครับ แต่ Easter Egg นี้ผมจะนำเสนอของคลาสสิกครับ เพราะตัว Easter Egg นี้ไปปรากฏอยู่ที่ทางเข้าหากเล่นใน Reforged หากเรามายังในจุดที่ Mal'Ganis spawn เป็นครั้งแรกครับ เองโดนล้อยันลูกบวชแน่ Mal'Ganis
I am Mal'Ganis. I am eternal!
หากอาทัสมาบริเวณนี้ครับ มันก็จะมีบทลับที่จะ trigger เหล็กโดยบริเวณนี้ด้วยครับผม
Father, forgive me for what I must do.
ส่วนสำหรับ Reforged ก็ผมบอกไปข้างต้นแหละ ทีมงานคงจะไม่ได้อัปเกรดรูปปั้นเหมือนใน Reforged ครับ เขาคงลืมปั้นโมเดลแน่เลย แต่ช่างเถอะมันไม่ได้สำคัญอะไร เพราะยังมีอีก Easter egg หนึ่งภายในเมืองนี้ครับ หลังจากเราเครียดมาเยอะจากการพาคนไปอิเซไคครับ เราก็แวะไปสวนสัตว์กันบ้าง แต่ไม่ต้องห่วงครับสวนสัตว์นี้ไม่มีใครติดโรคครับ สบายใจได้ แต่สัตว์เหล่านั้นก็เป็นสัตว์ประหลาดครับ สัตว์เหล่านั้นไม่ทำอันตรายอะไรกับเราครับ ก็แค่เราเดินโง่ๆไปเฉยๆ ไปดูว่ามีตัวอะไรบ้าง โอ้โห สัตว์แปลกทั้งนั้นเลย ใช่ครับ แต่เรามี Easter egg ภายในกรงสัตว์ ใช่ครับ ตัวที่เหมือนนกครับ นกยักษ์นกตัวใหญ่ยักษ์ใช่ครับ นกตัวใหญ่ หากเราพังกรงตรงนั้นมาครับ เราก็จะเจอหนูชื่อเฟอร์สันเดอร์เรดซึ่งถ้าเราจะฆ่าไอ้หนูตัวนี้ก็ฆ่าไม่ได้ครับติด miss ตลอด ซึ่งนั่นแหละครับ Easter egg ก็วิธีที่จะฆ่าสิ่งที่หลบไปตลอดก็มีวิธีเดียวครับ คลิกที่ตัวมัน คลิกไปเรื่อยๆ จนมัน ใช่ครับ มันก็จะ drop item ครับ item ที่โคตรดี เยี่ยมไปเลย โคตรดี นั่นก็คือ Talisman of Evasion ของโคตรดี หลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนื้อเรื่องเริ่มเข้าสู่จักรวาล ดี ซี เข้าเรื่อยๆแล้วครับ ใช่แล้วครับ เนื้อเรื่องเริ่มโคตร dark เรื่อยๆแล้วครับหายนะเริ่มเข้าสู่ประตูของอาเซรอฟเรื่อยๆแล้วสินะซึ่งสำหรับใน map ของ Northrend เนี่ย Easter Egg มันแทบจะไม่ค่อยมีเยอะครับ แต่ถึงจะไม่มี Easter Egg แต่ก็จะมีบทเมอราดินถูกตัดออกครับซึ่งจะมีเพียงแค่ไม่กี่ประโยคเองครับ แต่สำหรับใครที่เล่น map X Hero ครับ น่าจะรู้ประโยคนี้กันดีครับ
Ugh, is that the best you can do? I've met gnomes that are tougher than you.
โอ้โห ดูประโยคพี่แกดูทรงโคตร badass เลยครับ แม่ง boss fight ดีๆ นี่แหละ และนี่ก็เป็นส่วนทั้งหมดของ Easter Egg ที่ผมเจอใน Human ก็จบไปกันแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยพบปะสังสรรค์อะไรประมาณนี้ผมจะทิ้ง Discord เอาไว้ให้ บางทีอาจจะได้เจอผมใน Discord นี้ก็ได้ครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามเนื้อเรื่องของจักรวาล Warcraft ผมมีช่องหนึ่งจะมาโปรโมทนะครับ นั่นก็คือช่องของคุณริวใช่แล้วครับ แล้วก็มีการไลฟ์สดช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยสำหรับใครที่อยากดูเนื้อเรื่องเพิ่มเติมก็สามารถไปที่ช่องนี้ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน Adios.